ผู้นำเขมรนี่พากันขาสั่นพับพับพับอยู่ดีๆก็กลายเป็นคนอ่อนน้อมพูดเพราะขึ้นมาเลยค่ะหลังจากเจอของจริงอย่างเกาหลีใต้ซึ่งเขาไม่พูดพร่ำทำเพลงไม่ส่งหนังสือประท้วงอะไรทั้งนั้นเสียเวลาส่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายข่าวกรองทีมสอบสวนชุดพิเศษและผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชบุกเข้ามาที่กรุงพนมเปญทันทีแถมยังบอกด้วยว่าอยากจะตั้งทีมของเกาหลีเข้ามาทำงานร่วมกับตำรวจเขมรให้มันรู้กันไปเลยว่ามันติดขัดอะไรตรงไหนกันแน่จะทะลวงไส้ให้หมดไม่ให้คนเกาหลีโดนหลอกโดนลักพาตัวอยู่ในขุมนรกนี้อีกล่าสุดเพจ World Forum ข่าวสารต่างประเทศโพสต์ข้อความระบุว่าสื่อเวียดนามรายงานถึงทางกัมพูชาตอบกลับเจ้าหน้าที่เกาหลีว่ากัมพูชาน้อยใจเรามองว่าเกาหลีใต้เป็นเหมือนดองกันแต่พวกคุณกลับวิพากษ์วิจารณ์เรามากเกินไปอาชญากรเป็นคนจีนเหยื่อเป็นคนเกาหลีเราเองติดอยู่ตรงกลางทำไมถึงมาโทษกัมพูชาทั้งหมดวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า สื่อเกาหลีรายงานว่าอัฐินักศึกษาชาวเกาหลีปาร์คมินโฮที่ถูกทรมานจนเสียชีวิตในคอมเพล็กซ์อาชญากรรมกัมพูชาถูกส่งกลับประเทศแล้วอันจุงมันหัวหน้าหน่วยสืบสวนตำรวจจังหวัดคยองบุกรับมอบอัฐิของนายพักอายุ ยี่สิบสอง ปีนักศึกษามหาวิทยาลัยชาวเกาหลีซึ่งถูกทรมานและสังหารในคอมเพล็กซ์อาชญากรรมที่ประเทศกัมพูชาออกจากท่าอากาศยานนานาชาติอินชอนในเช้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า อัฐิของนายพักถูกส่งกลับถึงเกาหลีในเช้าวันเดียวกันโดยเที่ยวบิน Korean Air เค อี หกเก้าศูนย์ ซึ่งลงจอดที่สนามบินอินชอนเมื่อเวลา แปดนาฬิกาสี่นาทีถือเป็นเวลา เจ็ดสิบสี่ วันหลังจากถูกพบเสียชีวิตเมื่อวันที่ แปด สิงหาคมที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ฝ่ายนิติเวชจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติของเกาหลีที่ร่วมทำการชันสูตรศพในกัมพูชาได้ส่งมอบอัฐิให้หัวหน้าหน่วยสืบสวนของคยองบุเพื่อส่งต่อให้ครอบครัวผู้เสียชีวิตครอบครัวของนายพักไม่ได้เดินทางมาที่สนามบินในวันรับอัฐิทางการกัมพูชาให้ความร่วมมือในการส่งคืนอัฐิอย่างรวดเร็วเป็นพิเศษเนื่องจากคดีนี้สร้างกระแสความไม่พอใจในเกาหลีเกี่ยวกับอาชญากรรมที่มุ่งเป้าคนเกาหลีในกัมพูชาเจ้าหน้าที่ตำรวจเกาหลีใต้และเจ้าหน้าที่สืบสวนของกัมพูชาได้ทำการชันสูตรศพร่วมกันเมื่อวานนี้ที่วัดทุกตลาในกรุงพนมเปญใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมงหลังเสร็จสิ้นได้ทำการเผาศพทันทีและส่งอัฐิกลับประเทศฝ่ายเกาหลีมีผู้เข้าร่วม หก คนประกอบด้วยหัวหน้าฝ่ายนิติเวชของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเจ้าหน้าที่สืบสวนจากจังหวัดคยองบุกแพทย์นิติเวชจากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์แห่งชาติและอัยการจากกระทรวงยุติธรรมส่วนฝ่ายกัมพูชามีเจ้าหน้าที่ตำรวจและแพทย์อีกหกคนร่วมด้วย ศพของนายพักถูกเก็บรักษาไว้ในห้องเก็บศพของวัดดังกล่าวนานกว่าสองเดือนหลังพบศพรายงานระบุว่านายพักเดินทางมาถึงกัมพูชาเมื่อวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมโดยบอกครอบครัวว่าจะไปดูงานแต่กลับถูกลักพาตัวไปกักขังและทรมานในคอมเพล็กซ์อาชญากรรมที่เรียกว่าเวนช์นิคมอาชญากรรมและเรียกค่าไถ่ก่อนถูกพบเป็นศพภายในรถยนต์บริเวณภูเขาโบกอจังหวัดกำปอดเมื่อวันที่แปดสิงหาคมขณะพบศพเจ้าหน้าที่พบร่องรอยบาดแผลและรอยฟกช้ำหลายแห่งซึ่งบ่งชี้ถึงการทรมานแต่จากการผ่าชันสูตรร่วมล่าสุดไม่พบร่องรอยการตัดอวัยวะภายในแต่อย่างใดสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดจะได้รับการระบุภายหลังเมื่อทำการตรวจชิ้นเนื้อทดสอบยาเสพติดและทดสอบพิษวิทยาในเกาหลีใต้เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดพร้อมกับการสอบสวนของทั้งสองประเทศหลังข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปชาวเน็ตวิจารณ์กันสนั่นเลยค่ะเพราะว่าเขมรทำตัวเป็นเหยื่ออีกแล้วอ้างว่าตัวเองอยู่ตรงกลางแล้วก็โบยความผิดทั้งหมดไปให้กับจีนเต็มๆเรามาดูความคิดเห็นของคนไทยกันค่ะ ถ้าเจ้าของบ้านไม่อนุญาตใครมันจะกล้าเข้ามาทำสิ่งไม่ดีแบบเปิดเผยล่ะ ใช่ไอ้เขมรเองอยู่ตรงกลางและเป็นศูนย์กลางที่เอื้ออำนวยไงทำมาเป็นน้อยอกน้อยใจ นี่แหละรายได้หลักของไอ้ฮุนเซนทำมาเล่นบทเหยื่อ ประเทศที่โทษแต่คนอื่นคนเขมรเคยโทษรัฐบาลมันบ้างไหม นักการเมืองไทยและรัฐบาลไทยทำงานให้คนไทยหรือระบอบทรราชฮุนเซนกันแน่ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม สี่สิบสี่ ก็แกล้งตีมึนไม่ยอมยกเลิกกำแพงชายแดนก็ไม่มี action จริงจังอะไรเหมือนรอให้เขมรอพยพนับล้านเข้ามาก่อปัญหาในประเทศไทยซึ่งต่างจากเวียดนามเขาทำกำแพงกันเขมรอพยพแล้วส่วนเกาหลีภายในไม่กี่วันละแวกหัวหดไม่กล้าหือเพราะนักการเมืองเกาหลีใต้เขาไม่เล่นปาหี่เหมือนนักการเมืองไทยและสื่อบางสำนักที่รับเงินสปอนเซอร์จากนายทุนบางพรรคและจากต่างประเทศรวมทั้งสิทธิมนุษยชน เอ็น จี โอ หลายคนก็ได้น้ำเลี้ยงจากเครือข่ายจอร์จโซรอส นอกจากนี้ทางเพจ World Forum ข่าวสารต่างประเทศยังเปิดเผยข้อมูลล่าสุดด้วยว่าสีหนุวิลกัมพูชากรณีใหม่ชายชาวเกาหลีใต้เสียชีวิตในโรงแรมแห่งหนึ่งในเมืองสีหนุวิลกตเกาหลีประกาศวันนี้ว่าเมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมพบชายชาวเกาหลีวัยประมาณ ห้าสิบ ปีเสียชีวิตในห้องพักตำรวจสีหนุวิลได้แจ้งสถานทูตเกาหลีทราบและส่งเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุมีรายงานว่ายืนยันพบหนังสือเดินทางจดหมายที่เชื่อว่าเป็นจดหมายลาตายและโทรศัพท์มือถือในที่เกิดเหตุอยู่ระหว่างการตรวจสอบสาเหตุว่ามาจากภาวะซึมเศร้าปัญหาส่วนตัวหรือปัญหาอื่นอย่างไรก็ตามข้อมูลเกาหลีใต้ระบุว่าปัจจุบันยังมีชาวเกาหลีกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คนในกัมพูชาซึ่งอาจเกี่ยวข้องกับกลุ่มสแกมเมอร์หรืออยู่ระหว่างหลบหนีหรือไม่ประสงค์กลับเกาหลีแม้วันสุดท้าย สิบเจ็ด ตุลาคมที่ทางการเกาหลีมารับพลเมืองในกัมพูชายังช่วยพลเมืองได้อีกสามคนในกรุงพนมเปญถูกกักขังบนตึกสูงสามคนถึงแม้จากเบาะแสบนอาคารอาจมีชาวเกาหลีมากถึงห้าสิบคนจำนวนพลเมืองเกาหลีถูกพากลับประเทศแล้วหกสิบสี่คนรวมสามรายหลัง วันที่ ยี่สิบ ตุลาคมสื่อเกาหลีรายงานว่าค่าตัวชาวเกาหลี หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ในกัมพูชา ชายชาวเกาหลีรายหนึ่งกระโดดหนีจากอาคารหนีตายอย่างระทึกเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาชายชาวเกาหลีสองคนถูกกักขังโดยแก๊งอาชญากรชาวจีนในเมืองศรีหนุวิลล์ประเทศกัมพูชา พยายามหลบหนีโดยการกระโดดจากอาคารสี่ชั้น หนึ่งในนั้นได้รับการช่วยเหลือ ส่วนอีกคนถูกจับกลับไปและยังคงหายตัวไปจนถึงขณะนี้ แม้ว่ารัฐบาลกัมพูชาจะเพิ่มมาตรการปราบปรามอย่างเข้มงวด หลังจากมีคดีอาชญากรรมรุนแรงหลายครั้ง แต่ยังมีชาวเกาหลีจำนวนมากที่ถูกกักขังอยู่ในศูนย์อาชญากรรมภายในประเทศกัมพูชาจากการสัมภาษณ์ของสำนักข่าว ซี บี เอส เมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันยี่สิบห้า ชายชาวเกาหลีอายุ ยี่สิบ ปี สองคน นามสมมุติ นาย เอ และนาย บี ถูกขังอยู่ในศูนย์อาชญากรรมในเมืองศรีหนุวิลล์ พวกเขาต้องทนต่อการทำร้ายร่างกายจากสมาชิกแก๊งและทนไม่ไหว จึงตัดสินใจหนีโดยกระโดดจากชั้นสี่ของอาคาร นาย เอ กระโดดลงมาแล้วขาหักทั้งสองข้างขยับตัวไม่ได้ส่วนนายบีได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยและหนีต่อ แต่ถูกแก๊งชาวจีนตามจับกลับไปอีกครั้ง คนร้ายทิ้งนายเอไว้ที่จุดเกิดเหตุก่อนที่ชาวบ้านและเจ้าหน้าที่จะช่วยนำส่งโรงพยาบาลในศรีหนุวิลล์และส่งต่อไปที่พนมเปญและเดินทางกลับเกาหลีใต้ได้สำเร็จ ส่วนนายบียังไม่ทราบชะตากรรม ทั้งคู่ถูกกักขังมานานกว่า สาม เดือน และถูกบังคับให้ทำงานหลอกลวงออนไลน์ก่อนตัดสินใจหนี ค่าตัวและการค้ามนุษย์จากข้อมูลของคนท้องถิ่นและชาวเกาหลีที่อาศัยอยู่ในกัมพูชา ค่าตัวของชาวเกาหลีอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐต่อคน เนื่องจากชาวเกาหลีถูกมองว่ามีฐานะดี และสามารถใช้เป็นเหยื่อในการหลอกลวงออนไลน์ได้ง่ายกว่า จึงมีราคาสูงกว่าชาติอื่นในเอเชีย นอกจากนี้ยังมีการซื้อขายเหยื่อระหว่างแก๊งอาชญากรรม ทำให้การติดตามหาตัวเหยื่อยากมาก บางคนถูกขายย้ายจากพนมเปญไปศรีหนุวิลล์ ไปภูเขาโบกอ หรือพื้นที่ชนบทอื่นๆ และบางรายถูกขายข้ามพรมแดนไปยังลาวหรือพม่าอีกด้วยแม้ในช่วงหลังจะมีภาพกลุ่มคนร้ายขนของหนีออกจากศูนย์อาชญากรรมหลายแห่งในกัมพูชา แต่ยังมีอีกหลายแห่งที่ยังคงดำเนินการหลอกลวงทางออนไลน์อยู่ และเชื่อว่ามีชาวเกาหลีจำนวนมากยังถูกขังอยู่ ในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา ยังมีรายงานการช่วยเหลือชาวเกาหลีสองคนจากหนึ่งในศูนย์ศรีหนุวิลล์ ทั้งนี้หนึ่งในชาวเกาหลีที่ช่วยเหลือผู้ถูกกักขังบอกว่ามันไม่ได้จบแค่ในกัมพูชาเท่านั้น เหยื่อบางคนถูกขายต่อไปถึงลาวถึงพม่า ซึ่งถ้าเข้าไปถึงจุดนั้นแล้วการช่วยเหลือแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ตอนนี้ยังมีชาวเกาหลีจำนวนมากที่ถูกขายและเคลื่อนย้ายอยู่ จึงจำเป็นต้องเร่งดำเนินการช่วยเหลือโดยด่วน
ฉลองครบรอบ ห้า ปี Top News
เพื่อตอบแทนน้ำใจแฟนข่าว เชิญทุกท่านนะคะมาร่วมเป็น Top Fan Top Member เพื่อสนับสนุนให้เราได้นำเสนอความจริงสู่สังคมต่อไปค่ะ
สมัครสมาชิก Top Fan Top Member เพียงปีละ ห้าพัน บาท รับกระเป๋าเดินทางและ Member Card พร้อมรับสิทธิประโยชน์ระดับท็อปตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สินค้า Top News ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทัวร์กับ Top News ลุ้นจับรางวัล หก ครั้งต่อปี
ลุ้นรับทองคำแท่ง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รางวัล
และ voucher ทัวร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ รางวัล
รวมมูลค่ากว่า ห้า ล้านบาท
สอบถามข้อมูลโทร ศูนย์ สอง สี่ แปด หนึ่ง ห้า หก เจ็ด เจ็ด หรือ ไลน์ แอท Top Shopping พิเศษโปรโมชั่นถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซื้อ member ทุก สอง ใบ รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ